สวัสดีค่ะทุกคน คดีวันนี้เกิดขึ้นที่ออสเตรเลีย ในวันที่ 8 พฤศจิกายน ปี 2010 ตำรวจถูกเรียกตัวไปที่บ้านหลังหนึ่ง เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีเหตุร้ายเกิดในบ้านหลังหนึ่ง เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงบ้านที่เกิดเหตุ พบผู้เสียชีวิตอยู่ภายในบ้าน 3 ราย ผู้เสียชีวิตสามารถระบุตัวตนได้ในเวลาต่อมาทั้ง 3 รายคือผู้อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้เอง ผู้เสียชีวิตรายแรกเป็นชายเขาชื่อแอนดรูโร ผู้เสียชีวิตรายที่สองคือภรรยาของแอนดรูเธอชื่อโรสแมรี่ ผู้เสียชีวิตรายที่สามเป็นลูกสาวของทั้งคู่ เธอชื่อเซนเทล ครอบครัวนี้ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในบ้านของตัวเอง แต่บ้านหลังนี้ยังมีลูกชายอีกหนึ่งคน เขาชื่อคริสโตเฟอร์ แต่คริสได้ย้ายออกไปอาศัยอยู่กับแฟนสาวของเขาข้างนอก ในตอนที่ครอบครัวถูกฆาตกรรมคริสไปเที่ยวกับแฟนที่ควีนแลนด์ และนี่เป็นเรื่องที่แย่มากๆ ตอนอยู่ที่ควีนแลนด์คริสได้ยินข่าวการฆาตกรรมผ่านรายการข่าว เขายังไม่รู้ว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดเป็นพ่อแม่และน้องสาวของเขาเอง เพราะในตอนนั้นเหตุการณ์เพิ่งเกิดจึงไม่มีการเอ่ยชื่อผู้เสียชีวิต เมื่อคริสเห็นข่าวการฆาตกรรมมันเกิดขึ้นบนถนนในละแวกบ้านพ่อแม่ของเขาเอง คริสเริ่มกังวลและเขาเป็นห่วงพ่อแม่และน้องสาว เขาจึงได้โพสต์ถามในเฟซบุ๊กว่ามีเพื่อนคนไหนพอจะรู้บ้างว่า ครอบครัวของเขาไม่เป็นอะไร พวกเขายังสบายดี มีคนเข้ามาตอบกลับข้อความของคริสว่า ทุกอย่างปกติดี ครอบครัวของนายสบายดี แต่น่าเศร้าที่คนตอบคนนั้นเขาเข้าใจผิด เขาแค่สับสนว่าบ้านที่เกิดเหตุมันหลังไหนกันแน่ และแน่นอนคริสมารู้ในภายหลังว่า ครอบครัวที่ถูกฆาตกรรมในข่าวเป็นพ่อแม่และน้องสาวของเขาเอง คริสตกเป็นผู้ต้องสงสัยทันทีในครั้งแรก แต่แน่นอนเขาถูกตัดออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยในภายหลัง เพราะเขาอยู่ห่างออกไปหลายไมล์และหลายชั่วโมง ผู้เสียชีวิตในคดีนี้มี 3 ราย คือแอนดรูผู้เป็นพ่อเขามีอายุ 45 ปี โรสแมรี่ผู้เป็นแม่เธอมีอายุ 44 ปี และเซนเทลเธอมีอายุ 16 ปี คริสโตเฟอร์เขามีอายุ 25 ปีในตอนเกิดเหตุ แอนดรูผู้เป็นพ่อเขามีธุรกิจของตัวเอง เขาเปิดบริษัทรับทำความสะอาดพรม โรสแมรี่เธอเป็นแม่บ้าน คริสบอกว่าแม่ของเขานั้นเธอเป็นคนอารมณ์ดี เธอสามารถทำงานซ่อมแซมของใช้ภายในบ้านได้ทุกอย่าง รวมถึงสอนคริสและน้องสาวด้วย คริสกำลังวางแผนกับน้องสาวคือ เมื่อเขากลับมาจากท่องเที่ยว เขาจะมาสอนเธอขับรถยนต์ ภายหลังการชันสูตรทั้งหมดเสียชีวิตจากของมีคม มีร่องรอยการต่อสู้กันอย่างรุนแรงระหว่างฆาตกรกับเหยื่อทั้ง3ราย เหยื่อทั้ง3รายพยายามอย่างยิ่งที่จะต่อสู้กับคนร้าย ตำรวจสันนิษฐานว่าฆาตกรอาจไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับครอบครัวนี้ ดูเหมือนว่าใครที่ทำแบบนี้เขาจะโกรธแค้นคนในครอบครัวนี้ จากการสอบสวนคริสและเพื่อนบ้าน พวกเขาไม่เคยมีศัตรูและพวกเขาไม่เคยทะเลาะกับใครมาก่อน ดูเหมือนว่าคดีนี้จะไม่ใช่การปล้นชิงทรัพย์ เพราะบ้านไม่ได้ถูกรื้อค้น ข้าวของในบ้านยังอยู่ครบไม่มีสิ่งของถูกขโมยไป เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าแรงจูงใจในคดีนี้อาจมาจากเซนเทลลูกสาวคนเล็ก จากการเก็บหลักฐานของเจ้าหน้าที่ที่ประตูห้องนอนของเซนเทล พบลายนิ้วมือเปื้อนเลือดและลายนิ้วมือนี้ไม่ตรงกับใครเลยในบ้านหลังนี้ เจ้าหน้าที่ได้เก็บหลักฐานลายนิ้วมือนี้ลงในฐานข้อมูลลายนิ้วมือของกรมตำรวจ แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่พบข้อมูลที่ตรงกัน เป็นไปได้ว่าฆาตกรอาจไม่เคยก่อคดีมาก่อน แต่หลักฐานสำคัญคือเซนเทลถูกล่วงละเมิด เจ้าหน้าที่จึงมี DNA ของฆาตกร เจ้าหน้าที่เริ่มสอบสวนเพื่อนๆชายของเซนเทลทั้งหมด และเจ้าหน้าที่ได้ขอความร่วมมือในการขอตรวจ DNA เพื่อนผู้ชายทั้งหมดของเซนเทล เจ้าหน้าที่ให้ความสนใจชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นพิเศษ เขาเป็นเพื่อนกับแฟนของเซนเทล เขาชื่อเจสันดาวนี่ เขามีอายุ 18 ปี เจ้าหน้าที่นำตัวเจสันมาสอบสวนในวันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 2010 6 วันหลังจากเกิดเหตุฆาตกรรม สิ่งแรกที่นักสืบสังเกตเห็นคือเจสันมีบาดแผลหลายแห่งโดยเฉพาะที่มือ มันเป็นแผลที่เกิดจากของมีคมที่ค่อนข้างลึกมาก ส่วนใหญ่บาดแผลอยู่ที่มือด้านซ้ายของเจสันและเหยื่อทั้งหมดถูกฆาตกรรมด้วยของมีคม การต่อสู้ระหว่างเหยื่อทั้ง3รายกับฆาตกรรุนแรงมาก และเจสันมีบาดแผลมากมายโดยเฉพาะที่มือ เจ้าหน้าที่ได้ถามเจสันว่าบาดแผลพวกนี้คุณได้มาจากไหน เจสันตอบว่าเขาประสบอุบัติเหตุตกจักรยาน เจสันได้บอกเจ้าหน้าที่ต่อว่าในคืนที่เกิดเหตุ เขาไม่ได้อยู่แถวนั้น เขาขับรถไปเที่ยวเมืองอื่น เจ้าหน้าที่ได้ถามเจสันว่าจะเป็นอะไรไหมถ้าเจ้าหน้าที่จะขอเก็บตัวอย่าง DNA และลายนิ้วมือของคุณ เจสันบอกว่าเขาเต็มใจ เขามั่นใจว่าตัวเองนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ เจ้าหน้าที่จึงได้เก็บตัวอย่าง DNA และลายนิ้วมือของเจสันส่งไปทดสอบ 2 วันต่อมาผล DNA ของเจสันตรงกับ DNA ของฆาตกร ผู้ต้องหาในคดีนี้เจสันดาวนีย์อายุ 18 ปี เขาและครอบครัวมาจากสกอตแลนด์ เจสันย้ายมาที่ออสเตรเลียเมื่อเขาอายุ 14 ปี พ่อแม่ของเขาแยกทางกันตั้งแต่ที่เขายังเป็นเด็ก เขามีพี่น้องสองคน เหตุผลที่เจสันต้องย้ายมาที่ออสเตรเลีย เพราะแม่ของเขาได้พบรักใหม่กับชายชาวออสเตรเลีย เพื่อนๆต่างบอกว่าเจสันเป็นคนค่อนข้างแปลก เขาชอบเก็บตัวทำให้เขาไม่ค่อยมีเพื่อน เขารู้จักเซนเทลเพราะพวกเขาเรียนโรงเรียนเดียวกัน และเจสันเป็นเพื่อนกับแฟนของเซนเทล ดังนั้นเซนเทลจะพบเจอเจสันในบางครั้ง เพื่อนๆบอกว่าเหมือนเจสันจะแอบหลงรักเซนเทล ทั้งๆที่เธอเป็นแฟนกับเพื่อนของเขา เขาจะส่งข้อความและโทรศัพท์หาเซนเทลตลอดเวลา แต่เซนเทลคุยกับเจสันเพราะเขาเป็นเพื่อนของแฟนเธอ การเก็บหลักฐานเพิ่มเติมของตำรวจ เจ้าหน้าที่พบ DNA ของแอนดรูและโรสแมรี่ตรงบริเวณที่วางเท้าในรถของเจสัน นอกจากนี้รองเท้าคู่หนึ่งของเจสันยังตรวจพบ DNA ของเหยื่อทั้ง 3 ราย และลายนิ้วมือของเจสันตรงกับลายนิ้วมือเปื้อนเลือดที่พบที่ประตูห้องนอนของเซนเทล หลังก่อคดีฆาตกรรม เจสันไปร่วมงานเลี้ยงกับข้างบ้านตามปกติ และเขายังเดินไปวางดอกไม้และตุ๊กตาที่หน้าบ้านของเหยื่อ เจสันถูกจับภาพไว้ได้ด้วยกล้องโทรทัศน์ของสำนักข่าว เจสันได้เขียนข้อความถึงเซนเทลว่าขอให้คุณจดจำไว้เสมอว่าฉันจะไม่มีวันลืมคุณ เขาแกล้งทำเป็นร้องไห้เสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ตลอดเวลาเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองเป็นคนทำสิ่งนี้ การพิจารณาคดีในเดือนเมษายนปี 2012 ประมาณ 1 ปีหลังเกิดเหตุฆาตกรรม เจสันถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม 3 คดี เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แต่เขาจะมีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บน เมื่อเขาติดคุกไปแล้ว 35 ปี แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน